สะอาดเลย โยมแม่แซบอกร้อยวันพันปี เป็นบุญตามากเลยเสียงว่าเจริญพร อ๋ออยากย่อยเนาะ หลายวันก็ หลายเดือนหลายปี ฝุ่นก็เยอะนั่นแหละธรรมดา วันนี้ก็ให้คุณโยมทุกท่านชมบรรยากาศทำความสะอาดเด้อ เนาะก็เป็นบุญตาไปแหละคุณโยม บุญฟังเข้าทางหูบุญดูเข้าทางตา บุญภาวนาเข้าทางใจเจริญพร
ได้ช็อตนี้พี่ ได้ช็อตนี้เฉียบเลย
คติปริศนาธรรมใช่ไหม
เฉียบเลยแหละถ่ายรูปดิ
อ๋อ อ๋อเจริญพรที่เล็กๆนี่ก็เห็นหลวงพ่อโสธร พระพุทธชินราช
ตบทีไหมเนี่ย
ได้เข้าฉากอยู่นิดนึง ให้คุณโยมดูบรรยากาศทำความสะอาดเด้อเจริญพรพรุ่งนี้วันพระ เนาะ ช่วงบ่ายก็จะ สี่โมงเย็น สิบหกนาฬิกาก็ อุบาสกอุบาสิกาก็ จะมาไหว้พระสวดมนต์อยู่ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบแปดพรรษานี่แหละคุณโยม ฝุ่นเยอะเพียบเลย อ๋อท้ายสุดก็ขอขอบคุณคุณโยมทุกท่านเด้อ ที่รับชมแล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่ง อาตมาก็จะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกอัปเดตของคุณโยมนั่นแหละทุกท่าน เจริญพร ก็ขอขอบคุณทุกท่านนั่นแหละเนาะ ติดตามมาแล้วก็ติดตามกลับ คือเราก็ยังเป็นช่องใหม่อยู่ก็ยังไม่รู้หรอกคุณโยม ว่า การรับชมการติดตามก็ทำอย่างไรเราก็ศึกษาจากคุณโยมทุกท่านนี่แหละ คือโยมติดมาก็จะ โยมติดตามมาเราก็เห็นอยู่ขึ้นแจ้งเตือนอยู่ ผู้ติดตามใหม่เนาะ ก็ขอขอบคุณคุณโยมทุกท่านนั่นแหละก็จะติดตามกลับเหมือนกันเจริญพร วันนี้ก็ดูบรรยากาศทำความสะอาดเด้อคุณโยมฝุ่นละออง เพียบเลยโรคภัยไข้เจ็บก็มาจากฝุ่นละอองนี่แหละ โควิด สิบเก้า ก็มาจากฝุ่นละอองนี่แหละเชื้อไวรัสเนาะ ก็พยายามใช้เจลทำความสะอาดล้างมือ ทุกครั้งอ่า พกเจล พกแอลกอฮอล์ติดตัว สวมหน้ากากอนามัยอ่าก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ คุณโยมฝุ่นละอองเยอะเจริญพร รักษาสุขภาพทุกท่านเด้อ โยมแม่บอกร้อยวันพันปีเพิ่งได้ทำความสะอาดสาธุพนะ เนาะก็เป็นบุญตา ก็ว่างก็ทำนั่นแหละอ่ะศาลานี้ก็เป็น พระภิกษุก็จะมาฉันอาหารเช้าทุกวัน อ่าฉันเช้าฉันเพล อุบาสกอุบาสิกาก็มาทุกวันนั่นแหละคุณโยมเจริญพร ก็ถ้ามีกิจกรรมพระภิกษุ ก็จะมาฉันเพลที่นี่พระภิกษุสามเณร ถ้ามีกิจกรรมสอบเด็กนักเรียน เด็กก็จะเป็นอะไรล่ะบุฟเฟ่นั่นแหละตัก ตักไปรับประทานที่นู้นสนามบ้างอะไรบ้าง ตาม ตามใจของเขานั่นแหละคุณโยมเจริญพร